อยู่ศรีเชียงใหม่ บ่แม่นเพิ่นได้ เป็นหลวงตาน้อยวัดอิหยังก็ ตา อิหยังเป็นห่อๆไอ้เป็นประเทศ คล้ายๆข้าวเปลือกอะ ฮะ ข้าวเปียก ข้าวเปียก อ๋อที่เป็นแผ่นเฮ็ดเมี่ยงมันเด้แผ่น อันแผ่นบ่ อ๋อเพิ่นเอามา อ๋อ เด้ เดี๋ยว พอดีเมื่อเช้าเพิ่นเอาเงินขยะมาให้ได้1,200ก็ได้ ถวาย หลวงตาน้อย เพื่อเพิ่นดูแลให้ก็ได้ให้เพิ่น แต่เพิ่นสินั่น200บัดนี้ก็เรียกว่าหลวงตาสุภาพได้เอา มาถิ่มใส่น้ำหมูจักเที่ยบ่เบิ่งเอาเด้อ
ครับนี่ก็คือ มาทำบุญวัดโพธารามครับบ้านสร้างแป้นตำบลแวนอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเฮา
บ่ได้มาถิ่มใส่ก็
มื้อนี้ก็กำลัง
ถิ่มขวดนึง
พระสงฆ์พิจารณาอาหาร
อันนี้สิได้เอา
ช่วงนี้ครับ
เดี๋ยวสิ เอาให้แม่ออกเพชรเป็นถวายเพล เป็นอาหารเพล กาแฟให้เพิ่นนำจักหน่อย อีกอันนึงก็สิให้
นี่ครับคือวิถีชาวพุทธครับผม
เณรน้อยไปโรงเรียน ไปทุนการศึกษาเณรน้อย
ชาวพุทธบ้านเฮา
ไปโรงเรียน
ลงทำบุญ
อีกอันนึงสิให้เพิ่นเป็น
มื้อนี้เป็นวันโกนครับ วันศีลน้อยวันพระน้อยว่าจังซี่ล่ะครับ
ซื้ออาหาร เป็นอาหารถวายเพล
ครับนี่คือ
กับ
ญาติธรรมกำลัง
เบิ่งกาแฟอะไรกันนะ
ร่วมกันทำงานคือ เลี้ยงอาหารหลังจาก พระสงฆ์เพิ่นพิจารณาอาหารแล้ว ก็เก็บลงมาครับ เรียงแถวกันครับเรียงราย ประมาณนี้ครับมันเป็นระเบียบ
เมื่อคืนนี่ครับ
นี่ครับก็เบิ่งนำกันครับ
นึกว่าสิ
วิธีเพิ่นเอาลงจาก
จวดแห้ง
อาสน์สงฆ์
ข้าเดียวมันลุกแรงเสียตัว
ก็ส่งกันไปเรื่อยครับ หลังจาก พระสงฆ์เพิ่นพิจารณาอาหารแล้วเรียบร้อย ประมาณนี้ครับ
เช้าๆของ เสาร์วันอาทิตย์
นะโมวันนี้วันอะไรครับ วันหยุดโอ้ถูกต้องเลยวันหยุด
ที่ 25 เดือน
เก่งมากเก่งมากนี่ก็
พฤษภา
นะโมครับ
อีกบ่กี่มื้อก็สิ้นเดือนแล้ว
นักเรียนวัด
ก็สิหมดเดือนพฤษภาเข้ามิถุนากรกฎา
บูรพา ฮะ อะไรฮะ
อีกประมาณ เดือนเศษๆก็สิเข้าพรรษาครับ
<laughs> เดี๋ยวพาไปเที่ยวใหม่ ไปดูนกยุง เดี๋ยวตาปานพาไปอีก
เป็นจังไดล่ะ
ครับ
หลวงพี่กง อยู่ทาง ฝนตกบ่
นี่ครับ
ฮะ คือกัน ตก
นี่คือ
บ่ได้คุย
วัด
ช่วงนี้บ่ค่อยได้คุยติดฝน
โพธารามเฮา ศาลาบำเพ็ญธรรมหลังที่
แล้วอันนี้เด้
ฉลองหรือว่า
อยู่จักคนอยู่จักลูกอยู่
สมโภชไปวันที่ 12 เมษายนเฮาครับ
ฮะ
ที่ผ่านมาครับผม
อยู่ผู้เดียวอ๋อ
นี่หลานชายก็มาจังหันเอามาบ่ทันก็เอาเข้าไปเลยลูกละเข้าไปเลย
เตา
นี่ครับ เดี๋ยว
เอาไปตักใส่ถ้วยแล้วก็อัน ให้เตาถวายเลยใส่ถ้วยกาว่าให้มันครบสุคน
เออ
เอาถ้วยมา ถือว่าให้เตาได้ถวายจะได้ทั่วถึงนะโยม เราก็ นี่มันก็ได้แต่เรา เอาไปเบิ่งเตา เฮ็ดได้ยายแตงยายแตงลง เนี่ยที่คุณยายแตงทำให้กับยายลางนะดูดิ ยายแตง เอาหลานไส้ก็หลานอย่างก่อน
มันได้
หลานไส้
หมูกระทะมาจังหันครับมาทาน
บอก
ก็เลยที่ได้
เอามาให้แม่ดวงเบิ่งแน่น่ะ
ทำเป็นถ้วยครับถวายเลยเพราะว่า
เหรียญบอก เหรียญแม่ดวงบอก
มาที่หลังหมู่ครับผม
เหรียญแม่ดวงเท่านั้น
นี่ครับ อย่าลืมเป็นหยัง เอาตักเลย นี่ครับมันกำลัง แกะกำลังทำ อาหารถวายพระสงฆ์ครับ
ใช่ละ อุ้มมาพี่มา อุ้มมาละอุ้มมาจะข้าวเลยผม